กรณีที่ให้ถือว่าเป็นการให้สัตยาบัน มาตรา 180 บัญญัติว่า ภายหลังเวลาอันพึงให้สัตยาบันได้ตามมาตรา 178 ถ้ามีพฤติการอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ เกิดขึ้นเกี่ยวด้วยโมฆียกรรมโดยการกระทำของบุคคลซึ่งมีสิทธิบอกล้างโมฆียกรรมตามมาตรา 175 ถ้ามีได้สงวนสิทธิ์ไว้แจ้งชัดประการใด ให้ถือว่าเป็นการให้สัตยาบัน วงเล็บ1ด้านปฏิบัติการชำระหนี้แล้วทั้งหมดหรือแต่บางส่วน วงเล็บ2ได้มีการเรียกให้ชำระหนี้นั้นแล้ว วงเล็บ3ได้มีการแปลงหนี้ใหม่ วงเล็บ4ได้มีการให้ประกันเพื่อหนี้นั้น วงเล็บ5ได้มีการโอนสิทธิ์หรือความรับผิดทั้งหมดหรือแต่บางส่วน วงเล็บ6ได้มีความกระทำอย่างอื่นอันแสดงได้ว่าเป็นการให้สัตยาบันคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 297/2515 ผู้ให้กู้ฟ้องเรียกเงินตามสัญญากู้ที่เป็นโมฆียะ ผู้กู้ตกลงทำสัญญาประนีประนอมยอมความกับผู้ให้กู้ต่อหน้าศาล ถือว่าเป็นการให้สัตยาบันสัญญากู้นั้น คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 251/2522 เมื่ออิทธิพลการข่มขู่ถ้าหากมีก็หมดสิ้นไปแล้ว ผู้ถูกข่มขู่ได้ชำระดอกเบี้ยตามนิติกรรมนั้นไปบางส่วน โดยไม่มีการแสดงแย้งสงวนสิทธิ์อย่างใด ถือเป็นการให้สัตยาบันแล้ว จึงบอกล้างไม่ได้